เกาะบอร์เนียวอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเกาะใหญ่เป็นอันดับสามของโลก ป่าเหล่านี้มีอายุราวหนึ่งร้อยล้านปีมาแล้ว เกาะบอร์เนียวเป็นเกาะที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีสิ่งมีชีวิตราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ชนิด ซึ่งมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดในโลก ป่าเหล่านี้มีสัตว์มากมายหลายชนิด ทาราชิ ชิมาดะ หนึ่งในช่างภาพสัตว์ป่าชั้นนำของญี่ปุ่น เป้าหมายของทาราชิคือการถ่ายภาพสิ่งมีชีวิตที่บินได้ของป่า หกโมงเช้า อุณหภูมิในช่วงเช้าเดือนเมษายนนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หมอกควันปกคลุมป่า
<laughs> セットごひゃくミリか。
กลุ่มเตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปตามแม่น้ำคีนาบาแทนแกน
差つける。
เพื่อหาเป้าหมายแรกของพวกเขาคือกิ้งก่าบิน ในขณะที่ป่าหลายแห่งในเกาะบอร์เนียวได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาเชิงพาณิชย์ ตามแนวแม่น้ำคีนาบาแทนแกนเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีค่าเพียงไม่กี่แห่งที่มิได้ถูกแตะต้อง มีป่าดิบชื้นที่สวยงามอยู่ตามแม่น้ำหลายสาย
Yes, yes.
ป่าฝนเป็นระบบนิเวศที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก หลังจากครึ่งชั่วโมง ทาดาชิและเซตก็ไปถึงพื้นที่ป่า นี่คือสภาพแวดล้อมที่อาจพบกิ้งก่าบิน กิ้งก่าบินได้ออกมาที่ที่มีต้นไม้น้อยและล่าเหยื่อที่ชื่นชอบของพวกมัน
あ
เซตชี้จุดในสิ่งที่พวกเขากำลังมองหา
Green.
ん
Green male. Here, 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 here.
あ、あ、yes, yes, yes. うん、グリーンメル。
กิ้งก่าบินตัวผู้
ああ、綺麗だね。うん。
ตัวผู้ง่ายที่จะแยกแยะได้เนื่องจากมักเป็นสีเขียวและมีปุ่มอยู่เหนือดวงตา มันพยายามที่จะดึงดูดตัวเมีย
Set, set, set.
ทาดาชิสังเกตที่ตัวเมีย
次。ブラウン。
มีขนาดเล็กกว่าตัวผู้มีตัวสีน้ำตาลกิ้งก่าบินชอบกินมดในเจ็ดชนิดของกิ้งก่าบินที่อาศัยอยู่ในบอร์เนียวพันธุ์คอนูตัสถือเป็นพันธุ์ที่สวยที่สุดวัดได้ประมาณเก้าเซนติเมตรยาวประมาณเช่นเดียวกับกิ้งก่าทั่วๆไปแต่สายพันธุ์นี้มีการพัฒนาทำให้มันร่อนได้ตัวเมียกำลังขยายปีกของมันซี่โครงที่ถูกพัฒนาขึ้นมายึดติดเป็นพังผืดราวกับว่าเป็นร่มชูชีพชื่อภาษาลาติน ดราโกเป็นที่มาของคำว่ามังกรมันถูกเปรียบเทียบในขณะที่ปีกของกิ้งก่าเหล่านี้ถูกขยายออกเช่นเดียวกับสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆกิ้งก่าบินจะเริ่มกระบวนการเมื่ออุณหภูมิถึงระดับหนึ่งที่มันต้องการเวลาประมาณ สิบนาฬิกาอุณหภูมิของอากาศจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสนี่เป็นเวลาที่อากาศเหมาะสมและพร้อมที่จะบินไปรอบๆป่า เช่นเดียวกับการร่อน มันจะขยายปีกเป็นคำเตือนแก่ผู้อื่น เมื่อใดก็ตามที่เผชิญกับภัยคุกคาม นอกจากนี้ยังใช้ในเวลานี้ของปีสำหรับการแสวงหาคู่ พวกมันขยายปีกของพวกมันและเขย่าร่างกายไปทางซ้ายและขวา เพื่อพยายามที่จะสร้างความประทับใจให้กับคู่ของมัน ตัวเมียตัวนี้ดูเหมือนจะชอบ ช่วงเวลาที่จะเห็นกิ้งก่าบินอยู่ระหว่าง สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยง พวกมันยังมีกิ่งไม้ที่ชื่นชอบสำหรับการที่จะออกบิน และกิ่งไม้สำหรับการร่อนลง หลังจากสังเกตพฤติกรรมของกิ้งก่าบินแล้ว ทาดาชิก็ได้เตรียมกล้องไว้
適当に組んだけども、まあ、に、さんかい見てんだよね。で、
เขาเลือกต้นไม้ที่กิ้งก่าบินชอบและที่เต็มไปด้วยมด
だけど、まあ、とにかく、追っかけ回しても、うん。
ทาดาชิรู้จักประสบการณ์
あ、それね。
ไม่มีจุดใดที่จะไล่ทันกิ้งก่าบินได้
それ持っててね。
พวกมันเร็วเกินไป
上向きで真下か。
ดังนั้นเพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสใดๆ เขาได้ตั้งกล้องทั้งหมด สี่ ตัว
はい、オッケー。おっと感じ。
หนึ่ง ตัวจับภาพช่วงเวลาที่บิน หนึ่ง ตัวเพื่อบันทึกการร่อนลงของพวกมัน เนื่องจากมันมีขนาดเล็กและเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะจับภาพกิ้งก่าบินได้ง่ายๆ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที มีตัวหนึ่งเคลื่อนตัวเข้าไปที่กล้อง มันดูเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น อาจจะยังคงรอให้ร่างกายของมันอุ่นขึ้น ในที่สุดมันก็บินขึ้นไปในอากาศ ระยะทางร่อนประมาณ ยี่สิบ เมตร ในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ ทาดาชิสามารถบันทึกกระบวนการบินทั้งหมดได้ ตลอดเวลากลางวันในป่า คุณมักจะพบตุ๊กแกบินที่กลืนเข้ากับต้นไม้ โดยการกางปีกแผ่ไว้ ร่างกายของพวกมันมีความยาวประมาณ สิบ เซนติเมตร และเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อตุ๊กแกบินในเกาะบอร์เนียว อีกสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย คือตุ๊กแกบินฮอสฟิลด์ ครึ่งชั่วโมงหลังพระอาทิตย์ตกดิน ตุ๊กแกบินปรากฏขึ้น แม้จะมีชื่อว่าตุ๊กแกบิน แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เคยเห็นพวกมันร่อน ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าข้อเท็จจริงที่ว่าพวกมันสามารถบินเป็นตำนาน สำหรับการร่อนของตุ๊กแกบิน บริเวณของผิวรอบๆบริเวณท้องของพวกมันจะเป็นพังผืด เช่นเดียวกับเยื่อหุ้มเท้าของพวกมันที่มีลักษณะคล้ายกับครีบ พันธุ์ของฮอสฟิลด์ไม่มีพังผืดบริเวณท้อง มีเพียงแค่เยื่อหุ้มบนเท้าเท่านั้น ทาดาชิรอเกือบชั่วโมง แล้วในที่สุด ตุ๊กแกก็บินขึ้นไปในอากาศ เป็นระยะทางประมาณ ห้า เมตร ด้วยการวิเคราะห์ภาพของตอนบินจะเห็นว่าตุ๊กแกตัวนี้สามารถร่อนได้ไกลแค่ไหน ดูเหมือนว่ามันจะมีเยื่อเล็กๆอยู่ที่ส่วนหลักของร่างกายของมัน เยื่อหุ้มนี้มีความกว้างประมาณ สอง เท่าของขนาดตัว ความสามารถในการร่อนหรือระยะทางสามารถวัดได้โดยใช้อัตราส่วนซึ่งเปรียบเทียบตามสัดส่วนของความกว้างของร่างกาย ซึ่งหมายความว่าเมื่อร่างกายมีความกว้างสองเท่า การร่อนจะมีระยะทางเป็นสี่เท่าของขนาดตัว ในทำนองเดียวกัน สี่ คูณความกว้างของร่างกายจะให้ระยะทาง สิบหก เท่า ในกรณีของตุ๊กแกบินฮอสฟิลด์ ความกว้างของร่างกายกับการกางเยื่อออกทำให้ความสามารถในการร่อนเพิ่มขึ้นถึง ห้าจุดสาม เท่า ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเยื่อบางๆเหล่านี้มีบทบาทเช่นเดียวกับปีก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในความสามารถในการร่อนของมัน ไม่ใช่เฉพาะกิ้งก่าและตุ๊กแกที่บินรอบป่าของบอร์เนียว มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สามารถร่อนได้ยอดเยี่ยมมากเช่นกัน กรงเล็บที่แหลมคมสามารถเกาะต้นไม้ได้ แต่บ่างหรือตัวลีเมอร์ มันใช้การร่อนได้ดีกว่าการปีนป่าย จะสำรวจต้นไม้โดยรอบเพื่อค้นหาสถานที่ใหม่ จากนั้นก็ลอยออกสู่อากาศ มันโต้ลมโดยการขยายพังผืดของพวกมันระหว่างแขนขา พวกมันสามารถเหินหาวได้มากกว่า หนึ่งร้อย เมตร ด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียว ตัวเมียตัวนี้มีผู้ติดตามด้วย ชะมดมีการดมกลิ่นที่คมชัดและวิสัยทัศน์ในตอนกลางคืนที่ยอดเยี่ยม ลีเมอร์บินขึ้นไปอยู่สูงเพื่อความปลอดภัยจากนักล่ารายนี้ ภาพนี้แสดงให้เห็นตัวลีเมอร์บินร่อนในระหว่างวัน แม้ว่าจะทำให้เกิดการเสียศูนย์เล็กน้อย ซึ่งก็ไม่ได้ลดระดับความสูงระหว่างบินลง โดยการขยับหางของมัน ขณะร่อนพังผืดจะถูกสั่นสะเทือนขึ้นและลง ทำให้เกิดผลคล้ายกับปีกกระพือ พังผืดระหว่างนิ้วหัวแม่เท้าช่วยให้พวกมันบังคับทิศทางระหว่างบิน ในขณะที่ป่าบอร์เนียวมีพืชมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ชนิด เมนูที่มีมากมายหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อนี้ทำให้เกิดปัญหา ลีเมอร์บินหาแหล่งอาหารกระจายไปทั่วป่าเพื่อที่จะหาอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกมันได้พัฒนาวิธีการที่มีประสิทธิภาพสูงในการเคลื่อนที่ไปรอบๆป่าที่มีความหนาแน่นสูงได้ทำให้เกิดวิวัฒนาการของสัตว์ที่ร่อนได้จำนวนมาก
Ah, yes, yes, yes.
วัดได้ประมาณ หก เซนติเมตร มันดูคล้ายกับกบปกติ มีพังผืดบนเท้าของมันทำให้มันบินได้ ในบรรดาสามสายพันธุ์ที่แตกต่างกันของกบบินที่อาศัยอยู่ในบอร์เนียว กบฮาเลควินเป็นหนึ่งในที่พบมากที่สุด เมื่อบอร์เนียวเข้าสู่ฤดูแล้งกบจะหมดสิทธิ์ที่จะมีคู่ครองสายพันธุ์ที่หาได้ยากชนิดนี้มีแถบสีเทาขนาดใหญ่ที่ร่างกาย กบบินวอลเลสสามารถเหินได้มากกว่า สิบ เมตร ลำตัวมีความยาว สิบ เซนติเมตร แต่สามารถยืดได้ถึง ยี่สิบ เซนติเมตร เมื่อยืดขา มันเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของกบบิน กบฮาเลควินก้าวกระโดดครั้งแรก ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายเมตร ตอนแรกดูเหมือนจะเป็นการกระโดดธรรมดาธรรมดาแต่เมื่อมองไปที่ภาพช้ามันเหยียดขาและพังผืด การทำงานของปีกที่ขาจะแผ่กระจายไปทั่วทั้งสี่ขาซึ่งไม่มีประสิทธิภาพมากนัก นี่อาจอธิบายได้ว่าทำไมถึงมีระยะทางร่อนที่สั้นที่สุดของสัตว์ที่ร่อนได้ทั้งหมดที่ทาดาชิได้ถ่ายทำมาแล้ว สัดส่วนของกบบินของวอลเลสมีขนาดเป็นสองเท่าของกบฮาเลควิน การร่อนที่ยาวที่สุดได้รับการยืนยันแล้วว่ามีความไกลประมาณ
おお、ああ、いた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 。え？これ、この木から飛んできたの？これ。ええ、ほらほらほら、ちっちゃいけど。 <laughs> おお、細いね。おお、
งูบิน
おお。
ตัวนี้มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร แม้ว่าจะไม่ร้ายแรงแต่งูบินยังคงมีพิษ อาหารของงูบินประกอบด้วยสัตว์เล็กๆที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ เช่นนก ทักษะการบินของพวกมันช่วยมันย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีปีกหรือพังผืด สิ่งมีชีวิตนี้สามารถร่อนไถลโดยใช้เคล็ดลับอย่างอื่น รูปร่างที่คล้ายท่อกลมๆของงูก็กลายเป็นแบนๆ เพื่อที่จะรับแสงแดด เมื่ออยู่ที่อุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วก็จะวนปลายหางไปทางกิ่งและแขวนส่วนที่เหลือลง จากนั้น เป็นพฤติกรรมโจมตีเหยื่อของพวกมัน ในระหว่างการบินร่างกายมีรูปร่างเป็นตัว เอส ความต้านทานของอากาศเพิ่มขึ้นโดยการทำให้ตัวแบนเพื่อลดความเร็วลง เมื่อร่างกายแบนเพื่อสร้างความกว้างมากขึ้นแล้วจะมีมุมที่ด้านข้างทั้งนี้จะมีแรงยกเพื่อให้ลอยขึ้น ความกว้างและตำแหน่งด้านข้างร่วมกันทำให้การร่อนมีประสิทธิภาพ ซึ่งแตกต่างจากสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆงูบินสามารถเหินได้โดยไม่ต้องใช้ชิ้นส่วนพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อการบิน งูบินถูกจับภาพได้ในที่สุด การแสวงหาภาพของทาดาชิสำหรับสัตว์ที่ร่อนได้ในป่าของบอร์เนียวก็มาถึงจุดที่น่าพอใจ ของวิวัฒนาการ